ไตวายอย่าทำ 5 สิ่งนี้เด็ดขาด หมอโอ๊คจะให้ 5 ข้อด้วยกัน ให้เพื่อนๆไป checklist แล้วทำตามแล้วรับรองว่าค่าไตค่า eGFR ของเพื่อนๆเนี่ยดีขึ้นได้แน่นอนครับ ก่อนอื่นเลย ถ้าคุณเป็นไตเสื่อมหรือไตวายเนี่ยต้องไปพบแพทย์ก่อนนะครับ ไปตรวจค่าครีเอตินีนค่า eGFR ด้วย เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าพื้นฐานของเราเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ข้อแรกที่ต้องทำนะครับคือเช็คความดันนะครับใครที่ความดันสูง แล้วคุณแบบไม่อยากกินยากลัวไตเสื่อมกลัวไตวาย ยิ่งทำให้ความดันสูงกว่าเดิม แล้วยิ่งความดันสูงหลอดเลือดที่ไตนะครับเรียกว่า glomerulus นะครับมันจะยิ่งเสื่อมไตก็จะยิ่งเสื่อมนะครับไตก็จะยิ่งพังเร็ว ดังนั้นไปกินยาลดความดัน แล้วก็ปรับพฤติกรรมตามสูตรลดความดันของโมกด้วย แล้วเรื่องความดันเพื่อนๆจะต้องลดเค็มด้วยนะครับลดเกลือ ลดซีอิ๊วลดน้ำปลาเพราะไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกินความจำเป็นนะครับให้กินเกลือตามที่มันอยู่ในอาหารธรรมชาติแค่นั้นพอ ข้อที่2ครับเช็คเรื่องเบาหวานนะครับเบาหวานหรือแค่น้ำตาลในเลือดสูงเกิน 100 หรือค่า HbA1c เกิน 6.0 ก็ไม่ดีแล้ว น้ำตาลในเลือดไม่ใช่แค่เกลืออย่างเดียวนะครับที่ทำให้ไตเพื่อนๆพังไตเพื่อนๆเสื่อมดังนั้นใครที่น้ำตาลในเลือดสูงรีบปรับพฤติกรรมนะครับลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดน้ำหวาน ลดน้ำเชื่อม ลดทุกอย่างที่หวาน กินหวานจากผลไม้น้ำตาลต่ำเช่นฝรั่งบลูเบอร์รี่ ลูกหม่อน แก้วมังกร ข้อที่3ครับทุกๆมื้อเพื่อนๆจะต้องมีผักใบหรือถั่วเมล็ดอ่อนที่กากใยสูงๆไตเนี่ยชอบกากใยนะครับกากใยครับจะไปเพิ่มเชื้อดีในลำไส้แล้วเชื้อดีในลำไส้จะลดสารเป็นพิษให้กับไตของเพื่อนๆดังนั้นใครที่ไม่กินผักไม่กินถั่วเมล็ดอ่อนไปเพิ่มถั่วเมล็ดอ่อนไปเพิ่มผักไปเพิ่มเห็ดรับรองว่าไตดีขึ้นนะครับแต่อย่าลืมไม่เค็มไม่หวานอันที่4นะครับระวังอย่ากินยาแก้ปวดพร่ำเพรื่อไอบูโพรเฟนนาพร็อกเซนพอนสแตนพวกนี้เป็นยาที่ทำร้ายไตกินพร่ำเพรื่อโดยแพทย์ไม่ได้จ่ายไตพังแน่นอนนะครับข้อที่5นะครับระวังเลยน้ำอัดลมหรืออาหารและเครื่องดื่มที่มีกรดฟอสฟอรัสสูงเป็นสารพิษต่อไตโดยตรงเหมือนกันนะครับระวังพวกน้ำสีดำๆน้ำสีต่างๆหรือจะเป็นพวกครีมเทียมหรือ creamer ในกาแฟพวกนี้ทำร้ายไตเพื่อนๆหมดเลยนะครับแต่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วดื่มกาแฟทำร้ายไตไหมผมแถมให้นะครับถ้าดื่มเป็นไตดีขึ้นนะครับมีงานวิจัยว่าถ้าเราดื่มกาแฟดำแบบดำ pure ไม่ใส่นมไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาลวันละ2ไม่เกิน3แก้วดื่มช่วงเช้าๆนะใครไม่ไหวก็ครึ่งแก้วก่อนการดื่มกาแฟดำเป็นประจำครับจะช่วยชะลอการเสื่อมของไตแล้วบางงานวิจัยพบว่าช่วยทำให้ค่าไตดีขึ้นมาได้ด้วยแต่ห้ามนะครับไปกินกาแฟดำที่ใส่ครีมเทียมครีมเทียมเนี่ยมันมีฟอสเฟตยิ่งทำให้ไตพังอย่าไปใส่นมข้นหวานอย่าไปใส่น้ำตาลอย่าไปใส่น้ำผึ้งอย่าไปใส่นมวัวเอากาแฟดำ pure ๆแต่ดีที่สุดมากกว่านั้นนะครับก็คือการดื่มกาแฟดำที่มีกากใยไฟเบอร์มีไขมันดีอย่างเช่น MCT ผมก็เลยทำสูตรกาแฟดำฟื้นฟูตับแล้วก็ไตนะครับเป็นกาแฟดำสูตรที่ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีสารปรุงแต่งอะไรใดๆมีแต่สารดีๆอย่างเช่นกากใยจากหลากหลายแหล่งรวมถึง MCT ด้วยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกาแฟดำสูตรกาเฟอีนต่ำมีกากใยมีไขมันดีนะครับสามารถพิมพ์ลงมาว่ากาแฟดำถ้าเพื่อนๆชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้หมอโอ๊คมีคลิปฟรีและมีไลฟ์ที่สอนเรื่องการฟื้นฟูไตแบบไม่ใช้ยาอีกเยอะมากนะครับแต่ไม่ได้ห้ามใช้ยานะครับยาลดความดันยาลดเบาหวานยังไงก็ต้องกินครับใครได้ความรู้ฝากแชร์ด้วยนะครับ